ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง อี พี หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตอน หลวงปู่สวงพาทัวร์เขาพระวิหาร เป็นที่รู้จักกันดีในบรรดาลูกศิษย์ และผู้ที่ศรัทธาว่าหลวงปู่สวงหรือว่าลูกตะเบาะนั้น เป็นพระผู้ทรงอภิญญา มีฤทธิ์มีเดชมีคุณวิเศษ จึงทำให้ทุกคนต่างพยายามปรนนิบัติใกล้ชิดกับหลวงปู่สวง โดยหวังว่าหลวงปู่ จะถ่ายทอดวิชาอาคมให้บ้าง แต่ไม่ว่าทุกคนจะพยายามแค่ไหน หลวงปู่สวงก็ไม่เคยที่จะถ่ายทอดวิชาให้ใคร และยังไม่ชอบให้ใครติดตามท่านด้วย หลวงปู่ชอบไปไหนมาไหนเพียงลำพัง และไม่มีการบอกล่วงหน้าด้วยว่าท่านจะไปไหน กลับวันไหน จะมีเพียงไม่กี่คนที่มีโอกาสได้ติดตามหลวงปู่สวงไปในที่ต่างๆ ซึ่งแต่ละคนที่ได้ติดตามหลวงปู่นั้น จะเป็นคนที่หลวงปู่ได้เลือกแล้วว่าคนเหล่านั้นเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์ อดทนต่อความยากลำบากได้ และที่สำคัญ จะต้องเป็นคนที่เชื่อฟังหลวงปู่ ทำตามที่หลวงปู่บอก หนึ่งในนั้นก็จะมีนายรั่ว ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านตะเคียนรามเท่าไหร่ นายรั่วเล่าให้ฟังว่า แรกเริ่มเดิมทีก็ได้มาเลี้ยงควายอยู่ใกล้ๆกับกระท่อมของหลวงปู่สวง และได้ตักน้ำถวายให้หลวงปู่อาบ จนวันหนึ่งหลวงปู่สวงก็ได้ถามนายรั่วว่า เคยเห็นเขาพระวิหารไหม พรุ่งนี้หลวงปู่จะไปแต่เช้ามืด ถ้าอยากไป ก็ให้เตรียมข้าวของและไปด้วยกัน นายรั่วได้ยินดังนั้นก็ดีใจแทบจะกระโดดเข้าไปกอดหลวงปู่สวง ด้วยความที่อยากไป เพราะไม่เคยเห็นมาก่อน จึงรีบรับปากหลวงปู่ทันทีว่าจะไปด้วย และอีกอย่างก็คือน้อยคนนักที่จะได้ติดตามหลวงปู่ไปแบบนี้ เมื่อหลวงปู่สวงเอ่ยปากชวน จึงรีบรับปากทันทีโดยที่ไม่ลังเล หรือว่าปรึกษาลูกเมียก่อนเลย ทิ้งภาระหน้าที่เลี้ยงควายไว้ให้คนที่บ้านดูแลแทน วันรุ่งขึ้นนายรั่วรีบออกจากบ้านไปหาหลวงปู่สวงแต่เช้ามืด โดยมีมีดเหน็บเอวเล่มหนึ่ง กับข้าวอีกหนึ่งห่อ เมื่อไปถึงก็พบว่าหลวงปู่สวงนั่งรออยู่แล้ว จากนั้นหลวงปู่ก็พาออกเดินทางจากกระท่อม มุ่งไปทางทิศใต้ โดยหลวงปู่ได้สะพายย่ามสีน้ำตาลเก่าๆไปเพียงใบเดียว ภายในย่ามจะมีกระป๋องยาเส้น ใบตองที่ตัดเอาไว้สำหรับมวนยา แล้วก็หินชุดเหล็กไฟ มีสำลียัดอยู่ในกระบอกไม้ไผ่เล็กๆนอกนั้นก็ไม่มีอะไร หลวงปู่ยื่นย่ามให้นายรั่วสะพาย แล้วก็เดินนำตัวปลิวออกไป โดยไม่หยุดพักเลย จนเกือบเที่ยง หลวงปู่จึงบอกให้หยุดพัก ข้างลำห้วย จากนั้นนายรั่วก็หยิบห่อข้าวออกมาแล้วก็แบ่งข้าวส่วนหนึ่งใส่ในใบตอง ถวายหลวงปู่สวง ส่วนตัวเขาเองกินส่วนที่เหลือ จากนั้นก็เดินไปเด็ดใบไม้ เลือกเอาใบใหญ่ๆมาเย็บเป็นกระทงแทนภาชนะ แล้วไปตักน้ำในลำห้วยมาถวายหลวงปู่ ส่วนตัวเนรั่วเองก้มลงดื่มน้ำ ในลำห้วยเลย เหมือนกับตอนที่เขาไปเลี้ยงควายทุกวัน การกินข้าวในครั้งนี้ถือว่าเป็นการกินข้าวมื้อสุดท้าย สำหรับการเดินทางไปเขาพระวิหาร เพราะว่าจากนี้ไป ตลอดเส้นทางของการเดินทางไปกับหลวงปู่สวงในครั้งนี้ เมื่อเกิดหิวขึ้นมา จะได้กินเพียงแต่ใบไม้ที่หลวงปู่เด็ดให้อมครั้งละสี่ห้าใบ แต่ก็ไม่รู้สึกหิว และกลับมีกำลังวังชา เหมือนกินข้าวปกติเลย ในป่าที่หลวงปู่พาเดินเข้าไปนั้น เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มาก เต็มไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นนก หนู กระแต กระจง เก้ง กวาง ไปจนถึงกระทิง วัวแดง หลวงปู่พาเดินผ่านสัตว์นานาชนิด แปลกมากที่สัตว์เหล่านั้นอยู่แต่ในป่าไม่เคยเจอคนเลย แต่กลับเชื่องมาก พอเดินผ่านพวกมัน มันแค่ยืดคอขึ้นมาดู แล้วก็เดินหากินตามปกติ ยิ่งเดินลึกเข้าไป อากาศก็ยิ่งเย็น ประมาณสี่โมงเย็น น้ำค้างเริ่มหล่นจากใบไม้ จนทำให้เสื้อของนายรั่วน่ะเปียกชื้น จนเริ่มมืดครึ้ม มองไม่ค่อยเห็นทางแล้ว หลวงปู่จึงพาเข้าไปพักในถ้ำ ที่เป็นเสมือนกับหลืบหิน ไม่ลึกมากนัก เมื่อเข้าไปถึง เมื่อเข้าไปถึงหลวงปู่ก็บอกให้ก่อกองไฟ ที่ปากถ้ำเอาไว้เพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ป่า เมื่อก่อกองไฟเสร็จแล้วในรั่วก็หักเอาใบไม้มาปัดทำความสะอาด แล้วก็ใช้ปูนอน โดยก่อนนอนหลวงปู่ได้พาสวดมนต์ บอกเจ้าที่เจ้าทาง ขออนุญาตพักอาศัย และช่วยดูแลคุ้มครอง จากนั้นหลวงปู่ก็ให้ดับเทียนนอน ในรั่วเองก็นอนอยู่ปลายเท้าของหลวงปู่ นี่เป็นครั้งแรกของในรั่ว ที่ได้มานอนในป่ากับหลวงปู่สวง ทำให้ในรั่วตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ เวลาผ่านไปจนตกดึก สัตว์ป่าก็เริ่มออกหากิน ก็มีเสียงเหมือนกับกิ่งไม้หักเป็นระยะระยะ ใกล้กับถ้ำที่นายรั่วนอนพักอยู่กับหลวงปู่ นายรั่วเงี่ยหูตั้งใจฟัง และในใจก็คิดว่า น่าจะต้องเป็นสัตว์ตัวใหญ่แน่นอน เพราะว่าเสียงของมันเดินหนักแน่นมาก สักพักหนึ่งเสียงก็เริ่มไกลออกไป ทำให้นายรั่ว เริ่มคลายความกังวล แต่ก็ได้ไม่นานนัก ปรากฏว่ามีเสียงร้องดังขึ้นมา พร้อมกับเสียงกวางกระโจนผ่านปากถ้ำ ตามมาด้วยเสียงร้องคลืดคลืดยาวๆนายรั่วถึงกับลุกขึ้นนั่ง แล้วเอื้อมมือไปปลุกหลวงปู่ด้วยความกลัว แล้วก็ได้ยินเสียงหลวงปู่บอกมาว่า เสียงเสือ คราวนี้ ยิ่งทำให้นายรั่วกลัวยิ่งกว่าเดิม ขยับเข้าไปหาหลวงปู่จนแทบจะเบียดหลวงปู่ จนหลวงปู่ต้องบอกว่า ไม่ต้องกลัว อยู่ที่นี่เสือมันไม่คลานเข้ามาคาบไปกินหรอก โดยวิสัยของเสือเวลากินคน มันจะต้องกระโดดเข้ามาหาคน และที่สำคัญ หลวงปู่ได้ใช้คาถามัดปากสัตว์ร้ายไม่ให้มาทำอันตรายได้ แล้วหลวงปู่ก็ได้บอกคาถาป้องกันตัวจากภูตผีปีศาจ และอันตรายจากสัตว์ร้ายให้ นายรั่วท่องจนจำได้ขึ้นใจ แล้วล้มตัวลงนอน แล้วหลับไปด้วยความอ่อนเพลียจากการเดินทางในคลิปหน้า เราจะมาติดตามกันต่อว่า พรุ่งนี้เช้า เมื่อนายรั่ว ตื่นขึ้นมาแล้ว นายรั่วจะได้เจอกับอะไรอีกบ้าง อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ